คือรสนิยมในการแต่งบ้านของผมเนี่ยจริงๆแล้วชอบความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าในพื้นที่เราอยากให้มีสวนมีต้นไม้ซึ่งการมีต้นไม้การมีอะไรมันต้องมีการดูแลเยอะอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงตัวบ้านด้วยตัวบ้านเราก็มองคือเป็นคนที่ชอบ ความเป็นไม้ๆแต่ว่ามีความร่วมสมัยคือเป็น contemporary มีความเป็น timeless อย่างบ้านที่ผมกำลังจะ renovate อยู่เนี่ยคือกว่าจะหาบ้านหลังนี้ได้นี่ใช้เวลานานมากคือเรากำลังมองหาบ้านที่ค่อนข้างมีความเป็น contemporary มีความเป็นเก่าและใหม่ผสมผสานกัน บ้านหลังนี้เนี่ยจะเน้นงานไม้เป็นหลักซึ่งเป็นไม้เนี่ยมันบอกถึงความขลังอยู่แล้วความ contem ความแข็งแรงความมั่นคง พอเราได้บ้านมาแล้วที่เราตั้งใจที่จะดีไซน์ตามมาก็คือของแต่งบ้านแล้วผมเองก็เป็นคนให้คุณค่าใส่ใจกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าภูมิปัญญาของชุมชนของคนไทยนะครับผมตามภาคต่างๆเสน่ห์ของผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย CPOT เนี่ยผมว่ามันมีคุณค่านะเพราะว่า โดยเฉพาะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเรารู้ถึงความ เป็น craftsman เป็นงาน craft handmade งานทำมืองานประดิษฐ์ที่มันมีลวดลายหรือว่า กระบวนการวิธีการทำที่มันละเอียดอ่อนการเป็นอยู่ของเขาที่เป็นวัฒนธรรมที่เขานำวัตถุดิบใกล้ตัวเนี่ยมาผสมผสานมาประดิษฐ์มาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นวัตถุที่หรือเป็นสิ่งของที่มีคุณค่าเป็นสิ่งของใช้งานส่งต่อความรู้กันมาจนมาถึงคนยุคใหม่ก็ยังใช้วัตถุดิบหลักแถวนั้นมา คิดใหม่ มาดีไซน์ใหม่เพิ่มความสมัยใหม่เข้าไปและใช้วัตถุดิบที่มันมีคุณค่าที่มันมีเรื่องราวนั้นเนี่ยมาทำเป็น ของใช้หรือว่าของแต่งบ้านเป็นต้นและก็ต่อยอดในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราสามารถจับต้องได้ที่เราสามารถ เห็นแล้วมันมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวมันซึ่งตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าและเป็นสมบัติของคนไทย จริงๆตอนที่ซื้อบ้านเนี่ยเราเองก็พาอาจารย์ที่เราเคารพมาดูเหมือนกันว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่เนี่ยมันก็ต้องไม่ร้อนไม่อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูทิศทางลมทิศทางตั้งเหนือทิศใต้ตกตะวันออกต่างๆนะครับและแน่นอนที่สุดของประดับในบ้านเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็เคยได้ไปบ้านผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหรือว่า บ้านที่เขาทำธุรกิจเราจะสังเกตเห็นเลยว่าหลายๆบ้านเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีเรือสำเภาอยู่ ถามว่าทำไมถึงมีเรือสำเภาอยู่ก็เพราะว่าเรือสำเภาเนี่ยถือเป็นพาหนะอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเดินทางนะครับทำการค้าได้ตั้งแต่ในยุคสมัยโบราณนับย้อนกลับไปเป็นพันๆปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยถือนะครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยว่าเรือสำเภาเนี่ยเป็นเสมือนความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ เราก็เลยมองหาของประดับบ้านนะครับที่จะเข้ามาประดับอยู่ในบ้านของเราที่มีความเป็น timeless ที่มีไม้เป็นตัวชู เพราะฉะนั้นนะครับเรือสำเภาจำลองศาสตร์ฮวงจุ้ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งของประดับบ้านที่ต้องการที่จะมีไว้ อย่างเรือสำเภาจำลองตัวนี้นะครับเป็นเรือสำเภาจำลองไม้สักทองนะครับที่เรือต้นแบบนะครับคือสำเภากู้ชาติ ซึ่งถ้าเกิดใคร นะครับซื้อไป เขาก็จะมีประวัตินะครับของเรือเนี่ยมาให้เราได้อ่านด้วยนี่อย่างนี้เลย มีถึงประวัติศาสตร์ มีถึงจิตวิญญาณนะครับของทั้งเรือจริงในสมัยก่อน รวมถึงช่างที่มาสร้างเรือจำลองนี้ขึ้นมา และที่สำคัญคุณค่าของเขา นอกจากที่จะมีประวัติศาสตร์ มีฮวงจุ้ยที่ดีแล้ว ยังทำมาจากไม้สักทอง ซึ่งก็เป็นไม้มงคลของบ้านเราด้วย นอกเหนือที่จะมีเรือสำเภาจำลองไม้สักทองตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะต้องมีนะครับ เพื่อเสริมบารมีของผมเองเนี่ย ก็คือนี่ ปากกา นี่เลยครับปากกาที่ผมใช้พกติดตัวตลอดเวลาเป็นปากกาที่สวยงามมาก ไม่เหมือนกับปากกาทั่วไป เพราะปากกานะครับ ด้ามนี้หรือหลาย ๆ ด้ามที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ เป็นปากกาที่ถูกดีไซน์และ นะครับถูกสาน โดยไผ่สีนวลโดยที่มีลวดลายต่างๆเนี่ยนะครับ ให้แนบอยู่กับปากกาของเรานะครับ จนเป็นชิ้นเดียวกัน ศิลปะนี้มาจากไหนมาจากที่กาญจนบุรีครับ มาจากชุมชนคุณธรรม วัดท่าขนุนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเขามีป่าไผ่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะไผ่สีนวลและเขาก็ใช้ความรู้นะครับในการที่เขาจักสานกันมานานนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต่อยอดโดยการที่ใช้ความรู้ที่เขามีในเรื่องของการจักสานเนี่ยนะครับ พร้อมกับวัฒนธรรมของลายที่เกิดขึ้นเห็นไหมอันนี้จะเป็นลายเขาเรียกว่าเป็นลายหมากรุกหรือว่าลายรามันของชาวมอญเลยทีเดียวทำให้ปากกาที่เราถืออยู่นั้นไม่ได้เป็นปากกาธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่ว่าเป็นปากกาที่ ทรงคุณค่า และเป็นปากกาประจำตัวของเราขึ้นมาทันที อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของบ้านที่บอกว่า timeless คือจะมีงานไม้เป็นหลักนะครับผม ซึ่งโทนสีนะครับก็จะเป็นสีที่เข้ากับไม้ แล้วก็ไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้แบบ solid คือเป็นไม้แบบว่า แน่นๆนะครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้ เนี่ยก็มาดูเรื่อยๆบ้านจะรกหน่อยตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าของ จากบ้านเดิมก็มารวมอยู่ที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆย้ายโซนเก็บของแล้วก็ค่อยทำทีละโซนทีละโซน และนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของ งานศิลปะ ฝีมือของชาวภูไทยบ้านกุดว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งโคมไฟแบบนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีแห่พวงมาลัยในงานบุญข้าวประดับดิน หรืองานบุญข้าวสากของพื้นที่นั่นเองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทำประดิษฐ์พวงมาลัยกันนะครับผมว่าห้อยสิ่งของนะครับแล้วก็แห่พวงมาลัยนั้นเนี่ยไปถวายพระและเขาก็ได้ใช้ความรู้ตรงนั้นนะครับผมกับไผ่นะครับที่นำมาได้จากในป่าธรรมชาติเนี่ยนะครับผมมาทำเป็นพวงมาลัยไม้ไผ่หลังจากนั้นนะครับวันเวลาผ่านไปแน่นอนครับไอเดียก็เกิดขึ้นมามากมายจนต่อยอดด้วยความรู้ของพื้นถิ่นนะครับมาทำเป็น มาลัย โคมไฟ ไม้ไผ่หรือโคมไฟมาลัยไม้ไผ่นั่นเอง จากโคมไฟตั้งโต๊ะขนาดเล็กครับมาถึงโคมไฟห้อยหรือ chandelier ขนาดใหญ่ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเรามานั่งดูดีๆดีไซน์ของเขาเนี่ยร่วมสมัยมาก คือเทียบเท่ากับงานเรโทรของเมืองนอกเลยในยุคปี 50 60 70 ซึ่งทุกวันนี้ในหลายๆบ้านโดยเฉพาะบ้านที่เป็นสไตล์ timeless ที่อยู่เหนือกาลเวลาแบบนี้เนี่ยก็จะนิยมใช้กันเพราะว่าความที่เป็นไม้ไผ่นะครับที่เขาใช้มันก็จะเข้ากับบรรยากาศที่มีความอบอุ่นที่เน้นไม้เป็นหลักเหมือนบ้านของผมนี้พอมาใช้รวมกันแล้วสวยงามมากครับ เนี่ยครับโทนก็จะมีความเป็นไม้เพราะฉะนั้นของแต่งบ้านเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะเราก็ต้องการใช้ของแต่งบ้านที่มาเข้ากับความเป็นไม้ถ้าเกิดของแต่งบ้านเนี่ยเป็นไม้ได้ก็ยิ่งดีซึ่งอยากให้เป็นโทนที่ผสมผสานถึงความเป็นวัฒนธรรมของไทย ที่ทันสมัยพวกภูมิปัญญาของพื้นถิ่นที่ต่อยอดมานะครับผมให้เป็นงานดีไซน์ที่สวยงามที่เข้าได้กับทุกยุคสมัย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมสบายๆ ของบ้านที่ผมสามารถออกมา enjoy มานั่งมีความสุขอย่างสะดวกสบายเพราะว่าผมมีนี่เลยครับ นี่คือเสื่อเตยป่าหนันนะครับผมจากจังหวัดตรังซึ่งทำมาจาก ต้นเตยป่าหนันนั่นเองซึ่งก็เป็นความรู้ของนะฮะ ชั่ว รุ่นต่อรุ่นแต่หลังจากนั้นพอวันเวลาผ่านไปรุ่นใหม่ๆนะครับ New Gen ก็กลับไปสู่ท้องถิ่นแล้วก็มีการคิดใหม่ว่าประโยชน์ของเตยป่าหนันเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกนอกจากเป็นเสื่อธรรมดาแล้วเขาก็เลยคิดดีไซน์ ออกมาให้มีขนาดที่เล็กลงและพกพาได้กระทัดรัดนะครับนอกจากจะเป็นเสื่อที่สามารถนั่งเล่นได้นะครับสามารถเล่นโยคะได้ปุ๊บก็ยังมีสีสันที่สวยงามอย่างผืนนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจะใช้โทนสีน้ำเงินสีฟ้าสีครามเป็นหลักก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากสีของน้ำทะเลมีความนุ่มเหนียวทนและแข็งแรงเขาได้เคลือบสารกันน้ำไว้ให้เราเรียบร้อยครับ CPOT ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย นอกจากความลงตัวของดีไซน์และฟังก์ชันแล้ว ความเป็น Timeless ที่สวยงาม ที่นับวันยิ่งมีคุณค่าเพิ่มขึ้น ทั้งทางประวัติศาสตร์ และคุณค่าทางจิตใจ ถือได้ว่าเป็นงานศิลปะที่น่าสะสมเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกับเราได้ เพื่อลุ้นรับรางวัลมากมายครับ